ทักทายจากนวลน้อยชาแนลค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเก็บรักษาแอปเปิลทำแบบไหนจะรักษาไว้ได้นาน 5-6 เดือนเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราทำแบบไหน มีน้องซันลี่จะมาช่วยห่อแอปเปิลด้วยนะคะ
ช่วงนี้แอปเปิลที่สวีเดนเยอะมากค่ะ แล้วบางคนก็กินไม่หมดแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดี หลังจากที่ทำเค้กก็แล้ว ทำแยมก็แล้ว ทำน้ำผลไม้ก็แล้ว หรือจะทำน้ำปั่นก็แล้ว ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกเยอะแยะมากมาย และวันนี้เราก็มีวิธีการเก็บรักษาแอปเปิลเอาไว้ได้นานค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องไปเลือกสรรแอปเปิลที่ต้นก่อนค่ะ เอาลูกที่มีสุขภาพที่ดีที่สุด เปลือกไม่ย่น ผิวเนียน ไม่มีรอยแมลงแทะแกะ หรือแม้แต่รอยสัตว์ใดๆก็ตามที่มาแทะหรือเป็นรูนิดๆก็ไม่เอานะคะ เราจะต้องเลือกแอปเปิลที่มีลูกสมบูรณ์ที่สุดค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเราจะต้องเลือกแอปเปิลที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าเมื่อใดที่แอปเปิลมีรอยแทะหรือรอยแกะนิดเดียวหรือแม้แต่รอยเข็มนิดเดียวแค่นั้นนะคะ เวลาที่เราทำการห่อแอปเปิลรอยดังกล่าวที่เราว่ามาก็จะทำให้แอปเปิลเน่าและก็เสียมีกลิ่น และก็ทำให้แอปเปิลลูกอื่นเสียลามตามไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือแอปเปิลที่เราเก็บมานะคะ เป็นแอปเปิลที่เราคัดสรรลูกสวยมากค่ะ วันนี้เราจะเก็บมา 2 ตะกร้าค่ะ และนี่ก็คือตะกร้าแรกนะคะ ตะกร้าที่ 2 ตามมาค่ะ หลังจากที่เราคัดสรรแอปเปิลได้ที่แล้ว เราก็มาจัดเรียงเอาไว้ เพื่อที่จะให้แอปเปิลระบายความเย็นออกจากผิวของแอปเปิลก่อนค่ะ จากนั้นก็ทำการห่อค่ะ
ที่เราเก็บแอปเปิลมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้ามล้างเด็ดขาดนะคะ เช็ดด้วยผ้าแห้งค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหากระดาษหนังสือพิมพ์มาตัดเอาขนาดพอดีที่เราจะห่อนะ เสร็จแล้วทำแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณสวีเดนเขาแนะนำมาว่า ถ้าเก็บแบบนี้จะสามารถรักษาแอปเปิลของเราได้นาน 4-5 เดือนเลยนะคะ นี่ค่ะ ห่อเลย ห่อแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในลังนะ แต่เวลาเราใส่ในลัง เราจะไม่ใส่ทับกันจนแอปเปิลทับกันแล้วก็หนัก แบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะเสีย คือห้ามทับค่ะ ใส่เอาไว้ในลังอย่างเดียว เดี๋ยวห่อให้ดูอีกรอบนึงนะ นี่ ห่อแบบนี้ค่ะ เรียบร้อย ห่อเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในลังไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะวางเอาไว้แบบนี้เรียงกันค่ะ แล้วแอปเปิลของเราก็จะสามารถอยู่ได้นานมากค่ะ นี้ปลายเดือนตุลานะคะ แอปเปิลก็จะสามารถอยู่ได้นานถึงปลายเดือนเมษาเลยค่ะ สูตรนี้ไม่เชื่อลองดูนะคะ ใช้ได้ผลดีทีเดียวเลยค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่เราลืมบอกไปนะคะ หลังจากที่เราห่อกระดาษแบบนี้แล้ว เรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วการที่เราจะเก็บรักษาแอปเปิลเอาไว้ให้มีคุณภาพที่ดีก็คือเราจะต้องเก็บแอปเปิลเอาไว้ในห้องมืด และก็มีความเย็นค่ะ เราอย่าวางเอาไว้ในห้องหรืออุณหภูมิห้องปกตินะคะ แบบนั้นก็ไม่ได้ค่ะ เพราะแอปเปิลก็จะเน่าเร็ว อย่างนั้นก็เก็บเอาไว้ได้นานแค่เดือนเดียว แต่ถ้าเราเก็บเอาไว้ในห้องเย็นก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นาน หลายเดือนมากค่ะ สูตรนี้ไม่เชื่อลองดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่นะคะ บาย